สวัสดีครับ ในขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ ผมอยู่ที่ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่มีการเสริมกำลัง บริเวณถนนพิษณุโลกใกล้ประตู 4นะครับ จำนวน2กองร้อยนะครับในขณะเดียวกัน บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ มีการนำรถตู้มาขวางไว้บนสะพานนะครับในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงติดอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารธกสนะครับยังไม่สามารถ ก้าวข้ามแยกนางเลิ้งเพื่อมุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลตามที่ต้องการได้นะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเสริมกำลังเข้าพื้นที่นะครับบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ก่อนถึงทำเนียบประตู 4นะครับ ผมนคราช ราชสีห์สน11รายงานจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับ ผมไม่อยากพูดนะครับให้ทุกท่านดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะครับ นี่คือ กลุ่ม คนปลดแอกนะครับหรือประชาชนปลดแอกหรือกลุ่มนักศึกษานะครับ กำลัง ชูสามนิ้วให้กับ ขบวนเสด็จนะครับ
เปิดไปเลยเปิดไปเลยให้ไปเลยเปิดเลย
โมบายนคราช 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 เกิดเหตุกลุ่มประชาชนปลดแอกชูสามนิ้วให้ขบวนรถ ขบวนเสด็จบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ย ชูสามนิ้วเลยชูสามนิ้ว
ชูสามนิ้วชูสามนิ้ว
ขบวนเสด็จขบวนเสด็จชูสามนิ้ว ทุกท่านดูเองนะครับ ดูด้วยตาตัวเองนะครับผมน้ำตาไหลครับไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ครับ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
ที่นี่คือประเทศไทยครับ ผมไม่สามารถ ผมไม่คิดว่าความเลวร้ายอย่างนี้จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกลุ่มประชาชนนะครับเข้าขัดขวางขบวนเสด็จนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นของพระองค์ไหนนะครับด้วยความยากลำบากมากต้องใช้เจ้าหน้าที่ปช.จำนวนมากนะครับ